อ่าอย่างนี้น่ารักหนึ่งสองขนลุกครับหัวเราะอย่างไม่มีสาเหตุ <laughs> เพื่อนในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเขาจะชอบส่งอะไรมาหาเราไหมตอนเช้า
โอ้โฮ เยอะแยะ สวัสดีวันจันทร์
ๆอ๋อ
วันอังคาร วันพุธ อะไรเยอะ เยอะแยะไปหมด
พูดสิ่งดีๆให้แก่กันนะสวัสดีวันจันทร์ขอให้เป็นวันดีๆฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบๆบ้าน
ใช่ๆ
อีกวันหนึ่งมาเลยอุ้มพรุ่งนี้วันอังคาร
เออ เออค่ะ ใช่
บานไม่รู้โรยฉันจะโปรริมรั้ว
เออถูกต้องถูกต้อง
อ่าต่อมาก็วันพุธไง
นั่นแหละ ใช่
ฉันจะปลูก
นั่นแหละ เยอะแยะไปหมดเลย <chuckles>
<laughs>
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
เดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายทำแบบรูปที่จะส่งให้เพื่อนๆในวัยเกษียณด้วยกัน
อาดี
แต่เป็นแบบใหม่ๆดีกว่าอ่ามีหน้าเราด้วยสวยๆคิ้วๆนี่แต่งหน้าสวย contour หน้าดีด้วย
เออดีดี จะได้จะได้ไม่เหมือนใครแต่แม่เป็นคนที่แบบแม่อ่านอย่างเดียว
แล้วส่งไป
แต่แม่จะไม่ส่งให้เพื่อนฝูง
อ๋อไม่แต่อันนี้คือเป็นรูปเราแล้วเราก็ต้องส่งแล้วเดี๋ยวข้อความเนี่ยช่วยกันคิด
อาโอเค โอเคได้
แต่เอารูปแม่กับดอกไม้ที่ปากคลองตลาดก่อนเท่เลยคือเอาไปเตะจุ้ยกับเพื่อนได้เลย
ได้ ได้เลย ได้เลยเยี่ยม
อ่าเพราะลูกฉันทำให้ขนาดนี้เลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาคุณแม่มาซื้อดอกไม้ครับลิลลี่
ลิลลี่เหลือง สวย เวลาซื้อให้สาวก็
มาซื้อนี่
ซื้อนี่ ทำอย่างคุณพ่อดี <chuckles>
อ๋อ
สมัย
เล่าอ่าเล่าให้คนดูเขาฟังหน่อย
<laughs> สมัยจีบกันใหม่
โอ้โห ก็ไม่กี่ปีมานี้
ๆซื้อกุหลาบค่ะ วันวาเลนไทน์
อือหือหวานหวานเลย
โอ๊ย ถือลงมาจากรถแอบ ๆ ซ่อน ๆ อยู่เนาะ เออ แล้วยื่นให้ปรากฏว่าห่อใบตอง <laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าความตั้งใจดีแต่ว่ารสนิยมไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่จัดเจัดอะไรหน่อยเออซื้อดอกไม้มา
เขาบอกว่าเขาไม่เคย เขาไม่เคยให้ดอกไม้ใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้แบบเขิน ๆ ด้วย <chuckles> เราก็ เออ
แล้ววันนั้นก็เลยรับดอกไม้มาเป็นแฟนกันชอบเขาตรงไหนฮะชอบเขาตรงไหน
รู้สึกดี <chuckles>
นี่อะไรครับเหมือน Club Friday เลย
เอ่อ พ่อเหรอ พ่อใจเย็น
ครับครับ
สมัยก่อนแม่จะเป็นคนอารมณ์ร้อน
ครับผม
คุณพ่อใจเย็นแล้วคุณพ่อก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจอะค่ะ
อืม
เขามา
เพราะอืม
เขามาจีบที่บ้านเนี่ย
นี่นี่มาแล้ว
ใครทำอะไรเขาจะรีบไปหยิบไปจับเลยนะ
นี
อย่างคุณตาทำไอ้นู่น
่
คุณตายกไอ้นี่ เขาจะรีบแบบ ไม่รู้ว่าแกล้งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็เออ โอเค
มาจีบก็ต้องแบบทำเป็นช่วยเหลือแหละใกล้ๆหน่อยนี่มันสวยมากเลยอ่าอย่างนี้
<chuckles>
น่ารัก ผมเอานี้ดอกหนึ่งผมซื้อให้แม่ห่อใบตองด้วยผมทำแบบพ่อเลยแคปชั่นนี่คือต้องขึ้นข้างๆรูปว่าจุดตัวเองก็ยอมทันใด <laughs> เออนี่นี่นี่แล้วส่งให้เพื่อนเช้าตื่นมาปุ๊บอะไรของมันวะ
อะไรของมัน <chuckles>
หนึ่งสองขนลุกครับ นี่
บ้า <laughs>
นี่นี่ถือเลยถือไว้เลย
จริงเหรอให้ใคร
จริงนี่เลยมิติใหม่แล้วไปนะครับสามสี่ส่งพลังมาเลยครับส่งพลังมาเลย
<laughs> จริงๆกุหลาบหนูก็ชอบนะเนี่ยกุหลาบหนู
กุหลาบหนูคืออะไร
จะเรียกกุหลาบหนูแต่ไม่รู้จริงๆเขาเรียกอะไร
นี่เขาเขียนว่ากุหลาบพวง
กุหลาบพวง <laughs> เล็กๆไง
ก็คืออันเล็กๆ
สวยดีนี่เหลืองสดเลย
ข้อคิดวัยทองวันนี้เชิญครับ
พระเจ้าสร้างโลกนอกนั้นทำที่จีนหมดเลย
เฉียบมากครับสุดยอดเห็นไงนี่มันจะมีวาทะอยู่เห็นไหมเออมองเข้าไปทางดอกไม้หนึ่งหัวเราะอย่างไม่มีสาเหตุ <laughs> ที่เป็นอาชีพที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะขายดอกไม้เนี่ยครับ
ใช่มีความสุข
มีความสุขนะทำไมไม่ทำทำไมเราไม่เลือกทำอะไรอย่างนี้บ้างบ้านเราทำไมไม่ทำ
อยู่กับของสวยๆนั่นน่ะสิ <laughs>
เราเผื่อนี่ไว้ดีกว่าครับแม่เพราะเดี๋ยวมันจะมีวันวันพระอ่าเรามีแบบพวกที่เขาจัดเป็นเซตอะไรอย่างนี้ไว้หน่อยไหมเราถ่ายรูปแม่กับพานดอกไม้สักหนึ่งอันดีกว่าสำหรับวันสำคัญสำคัญอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
ใช่ ไม่จะให้สอนจะให้สอนพับดอกบัว
เอาท่านี้เลยฮะเอาท่านี้ก่อนนะ
จะให้สอนพับดอกบัว
เอาท่านี้เลยโอเคขอรูปหนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสอน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มั่นใจในวันพระสุดยอดครับผมขนลุก
หักออกทีละอัน เอาสีดำออกอะค่ะพี่
อ๋อ
ในสีดำสีเขียวนั้นเลย
จับพยุงค่ะพี่ใช่
ไม่เบาพี่บอกเลยพี่ไม่เบา
ใช่จับพยุง
<laughs>
พี่ท็อปคหกรรมว่ะอย่างนี้เขาเรียกทรงอะไรฮะ
ต้องต้องเกยสิต้องเกยใช่ไหมแบบลูกออกไป
ใช่ค่ะอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าทรงอะไรแต่
อ๋อมีทรงทรงนักเรียนมีไหม
แต่
ไม่มีนะโทษทีโทษที
<laughs> เพราะว่า
ได้วิธีหนึ่งวิธีอ๋อใช่ใช่
อันเนี้ยคือจะสวยที่สุดอันเนี้ยสวย
อันเนี้ยสวย
อันยังไงนะฮะเมื่อกี้เรียนไม่ทันครับตกตกรถยังไงนะซ้าย
ซ้ายแล้วเกย
ซ้ายแต่ว่าให้มันให้มันเลยไปนิดนึง
ให้มันเกยอย่างเงี้ยลูก
อ่าฮะ
แล้วก็ขวามาอีกทีหนึ่ง
แล้วก็พับเอาที่เอาที่
อ๋อแล้วกลับมาอีก
ใช่ค่ะ
เกยอ่ะที่แลบออกไป
ปึ๊บ
ใช่
แล้วก็เสร็จละ
เสร็จแล้ว
ไม่แหลม
อ๋อ
มันง่ายมันมันผลพับ
<laughs> นี่นี่นี่อย่างนี้
อ่านี่ขิงใส่เลยคราวนี้แม่ทำเป็นก่อนแป๊บเดียวเลยนะแม่นะ
แล้ว พับพับออก พับออกไป <laughs> พับออกไปแล้วก็พับกลับแค่นี้เอง
ปึ๊บ มันไม่มีคำว่าแค่นี้นะ
เออดีดีดีอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ่ะ ไม่แย่นะไม่แย่นะ
อืมใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ ครั้งแรกก็โอ
นี่แม่
ดีกว่าปั้นลูกชุบหน่อย
วันนี้เรามาถ่ายกันผมกับคุณแม่นะครับภาพสวัสดีวันนั้นวันนี้เซ็ตคอลเลกชันพิเศษได้ดอกไม้กลับบ้านเต็มเลยครับเพราะว่าจริงๆเราแค่จะทำรูปที่ไว้ส่งให้เพื่อนๆแต่ว่าบางทีมันก็ต้องซื้อเนาะ
โอเค ใช่ อดใจไม่ไหวใช่มันสวยค่ะแล้วราคาไม่แพงด้วยค่ะวันนี้
ใช่ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวแม่ฝากคุณผู้ชมติดตามรายการเราหน่อยเอ้า
ก็ฝากติดตามแม่ฝากติดตามรายการเกษียณสำราญค่ะฝากด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เฉียบขาดใช่ไหมเก่งจริงๆเลย
อืม
เนี่ยเก่งเหมือนลูก
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา